ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด การยกระดับของตึกทิศตะวันออก ตอนที่สอง หน้าผากของเย็นบุกุยมีร่องย่นขึ้น เขาไม่ต้องการให้อูเสือเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวนี้ แต่ทว่าอูเสือกลับเห็นด้วยดีซะอย่างนั้นน่ะ อืม ถ้างั้นก็ไปกันเถอะ แม้กระทั่งตระกูลชิงหวิน อูเสือก็ยังทำร้ายมาแล้ว และอาจารย์ใหญ่ของสถาบันศึกษาที่เสื่อมโทรมแบบนี้ คิดว่านางจะทำยังไงล่ะ <laughs> ดี งั้นข้าจะรอพวกเจ้าทั้งสองคนในห้องของอาจารย์ใหญ่ เหอชิวเชิงก็รีบจากไป หลังจากที่เขาพูดจบ ไม่นาน ในตอนที่เหอชิวเชิงจากไปแล้ว แววตาอ่อนโยนของเยียนบุกุย ก็เหล่ไปมองยังอูเสวีย นี่ อูเสวีย เจ้าไม่จำเป็นต้องไปก็ได้ ไม่ ข้าจะไป อูเสวียก็กล่าวเสียงห้วน ภาวะจำยอมในฐานะศิษย์ของอาจารย์ก็คือ รู้สึกแปลกและไม่คุ้นเคย แต่อูเสวียเพิ่งจะเรียนรู้จากการสังเกตจากเชียวชูและคนอื่นๆ ซึ่งนั่นก็เป็นเพียงสิ่งเดียวที่นางเรียนรู้ในช่วงเวลาสั้นๆนี้ เหยียนบุกกุยถึงกับถอนหายใจหนัก เขารู้ว่าอูเสวียไม่ได้พูดอะไรมากนัก แต่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าอูเสวียเป็นลูกศิษย์ที่พูดน้อยคนหนึ่งของเขา ซึ่งสิ่งที่ผ่านออกมาจากริมฝีปากของอูเสวียนั้น มันจะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างง่ายๆ ในตอนนั้นอูเสวียก็ส่งเจ้าแมวดำตัวน้อยเข้าไปอยู่ในความดูแลของหลงลั่วอีกครั้ง และก็ไปพบกับอาจารย์ใหญ่กับเหยียนบุกุย ระหว่างทางพวกเขาได้ผ่านลูกศิษย์ของสำนักศึกษาหงเพลิงหลายคน เมื่อศิษย์เหล่านั้นเห็นอูเสวียกับเหยียนบุกุย พวกเขาก็เริ่มชี้และกระซิบกระซาบกันระหว่างพวกเขาเองอย่างเปิดเผย ไม่สนใจหรือแสดงความเคารพต่อเหยียนบุกุยในฐานะอาจารย์ในสถาบันศึกษาแห่งนี้เลยแม้แต่น้อย เหยียนบุกุยก็ดูคุ้นเคยความไม่สุภาพของพวกเขา และไม่เคยได้รับผลกระทบจากสิ่งเหล่านั้นเลย แต่คราวนี้ดวงตาของเขาเหลือบไปมองยังอูเสวีย เขารู้สึกเสียใจที่อูเสวียต้องเผชิญกับการโดนชี้และเสียงกระซิบกระซาบเหล่านั้น แต่ทว่าดูเหมือนอูเสวียจะไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย เหยียนบุกุยที่เห็นว่าหลังของลูกศิษย์ตัวน้อยของเขาสามารถยืดตรงและไม่งอตัวเลยแม้แต่น้อย แม้ว่าท้องฟ้าจะถล่มลงมาบนพวกเขา นั่นจึงทำให้เขารู้สึกดีขึ้นมาเล็กน้อย เขากังวลใจมาก ในขณะที่เขาคิดว่าอูเสวียอาจไม่ต้องทนทุกข์ทรมานจากการโดนจ้องมองมากมายที่เต็มไปด้วยความรังเกียจนี้ แต่ความจริงก็คือเหยียนบุกุยคิดไม่ผิด ก่อนหน้านี้ที่อูเสวียจะลงมือปฏิวัติภารกิจ เพื่อบังคับและเปลี่ยนระบอบการปกครองในแคว้นฉี ชื่อเสียงด้านลบของนางก็มีมากเสียแล้ว ในตอนนั้นประชาชนของแคว้นฉี ต่างก็มองนางแย่กว่านี้หลายเท่านัก ซึ่งอูเสียไม่ได้ใส่ใจคนเหล่านั้นแม้แต่นิดเดียว สายตาของนางไม่ได้ใส่ใจกับคนเหล่านั้นแม้แต่วินาทีเดียวเลยจริงๆ ที่สำนักศึกษาหงเพลิงแห่งนี้เคยมีอาณาเขตขนาดใหญ่ แต่ดินแดนของสำนักศึกษาได้ลดลงฮวบฮาบ หลังจากที่ได้รับการสร้างขึ้นมาใหม่ เนื่องจากขาดเงินทุน อาคารของสถาบันการศึกษาก็ไม่ได้รับการตกแต่งใหม่ หรือได้รับการบำรุงรักษาอย่างถูกต้องมานานหลายปีแล้ว อาคารที่เสื่อมโทรมก็แสดงให้เห็นอย่างเจ็บปวดถึงสถานการณ์ทางการเงินที่น่าอายของสถาบันการศึกษาแห่งนี้ ห้องของอาจารย์ใหญ่นั้นเป็นสถานที่เล็กๆ แม้แต่สีบนประตูก็ยังลอกออก มีวัชพืชขึ้นบนรอยแยกของบันไดที่ทอดขึ้นไปสู่ประตู และสถานที่ทั้งหมดก็ดูหดหู่เป็นอย่างมาก ในขณะที่พวกเขาผลักประตูให้เปิดออก ชายชราคนหนึ่งที่มีเคราสีขาวก็อยู่ในห้อง เขานั่งอยู่หลังโต๊ะ คนแก่ใบหน้าเหี่ยวย่น ดวงตาหรี่แคบลง ในขณะที่เหอชิวเชิงยืนอยู่ข้างหนึ่ง พร้อมกับกำลังวิจารณ์เหยียนบุกุยและศิษย์ใหม่ของเขา ในตอนที่เขาเห็นเหยียนบุกุยและอูเสือเดินเข้าไป ข้อร้องเรียนของเหอชิวเชิงก็ทวีความรุนแรงมากขึ้น และเสียงของเขาก็เริ่มสูงขึ้นอีก การแสดงออกของเหอชิวเชิงนั้น เป็นการเยาะเย้ยอย่างเห็นได้ชัด แต่อูเสียและเหยียนบุกุยนั้นเป็นคนสงบเงียบ ราวกับว่าข้อร้องเรียนเหล่านั้นไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับนางเลยแม้แต่น้อย อาจารย์ใหญ่ก็มองไปยังคนทั้งสองคน อาจารย์ใหญ่ คนสองคนนี้เป็นคนที่ดูหมิ่นกฎของท่าน ข้าเพิ่งจะนับตัวเลขก่อนหน้านี้ และในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา ความสูญเสียของตึกทางทิศตะวันออกก็เพิ่มขึ้นเป็นเงินสิบกว่าเท่า ซึ่งถ้าพวกเรายังคงยอมสละต่อไป พวกเขาอาจจะลากสำนักศึกษาของเพลิงทั้งหมดลงไปกับพวกเขาได้ เหอชิวเชิงยังคงพูดต่อเนื่องไปเรื่อยๆ ในขณะที่กล่าวถึงเงิน การแสดงถึงความเบื่อหน่ายของอาจารย์ใหญ่ก็ผุดขึ้นมา เขาเงยหน้าขึ้นมองเหยียนบุกุยและอูเสีย บุกุย เมื่อไหร่เจ้าจะจ่ายเงินที่ยังคงค้างอยู่ เราไม่สามารถอนุญาตให้เจ้าเลื่อนการชำระเงินไปเรื่อยๆได้ อีกอย่างเจ้าก็ยอมให้ศิษย์ของเจ้าคนนี้ทำร้ายศิษย์อื่นของตึกทิศใต้ และเมื่อข่าวเหตุการณ์นี้ไปถึงหูครอบครัวของพวกเขา ครอบครัวของเขาก็จะไล่ล่าเจ้า ถ้าพวกเขาตัดสินใจให้ลูกของพวกเขาลาออกจากสถาบันการศึกษาของพวกเรา พวกเราก็จะสูญเสียรายได้อีก อาจารย์ใหญ่กำลังต่อว่าเหยียนบุกุย ด้วยใบหน้าของเขาที่ดูเสียใจอย่างสุดซึ้งยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่ สามร้อยหกสิบแปด การยกระดับของตึกทิศตะวันออก ตอนที่สาม การแสดงออกของเหยียนบุกุยก็เริ่มหดหู่มากขึ้นในขณะที่อาจารย์ใหญ่กำลังดุและบ่นเขาต่อไป ในขณะที่เหอชิวเชิงก็ยืนอยู่ข้างหนึ่งด้วยความยินดี เออข้าขอเพิ่มเติมหน่อยท่านอาจารย์ใหญ่ข้าคิดว่าตึกทิศตะวันออกควรนำโดยบุคคลที่โดดเด่น ดูสิ่งที่เหยียนบุกุยทำอะไรในตอนนี้สิเขาดึงดูดเหล่าศิษย์ไม่กี่คนเท่านั้นในหลายปีที่ผ่านมา นอกจากบรรดาพวกขอทานน้อยนั้นแล้วมีใครกันล่ะที่ยอมรับว่าเขาเป็นอาจารย์น่ะ และในตอนนี้สถานการณ์ทางตึกทางทิศตะวันออกก็กำลังแย่ลงเรื่อยๆ ในขณะที่พวกเขาตัดสินใจเลือกเอาขอทานเล็กๆอีกคนหนึ่งมาจากที่ไหนสักแห่งก็ไม่รู้ ผู้ซึ่งดูแล้วจะไม่สามารถเสียค่าใช้จ่ายใดๆได้เลย อีกอย่างเจ้าขอทานน้อยคนนี้ยังมีความกล้าที่ทำร้ายลูกศิษย์ของข้าจากตึกทิศใต้อีก ถ้าอาจารย์ใหญ่อนุญาตให้ทำต่อไป สถาบันศึกษาแห่งนี้ต้องจบสิ้นแน่ เหอชิวเชิงได้กล่าวออกมาด้วยคำพูดที่ยาวเหยียดของเขา นี่ อาจารย์ใหญ่ถึงกับขมวดคิ้วอย่างขุ่นเคือง อูเสวียก็สังเกตเห็นความผิดปกติในทุกเรื่องที่เกิดขึ้นในห้องนี้ ในขณะที่ความเยือกเย็นในดวงตาของนางก็ทวีความรุนแรงมากขึ้น อาจารย์ใหญ่ ท่านต้องไม่ลังเลอีกต่อไปสิ ท่านต้องการรอจนกว่าปลิงในตึกทิศตะวันออกจะขับเหล่าลูกศิษย์ในตึกทิศใต้ทั้งหมดออกจากสถาบันศึกษา ก่อนที่ท่านจะได้จัดการอะไรงั้นหรอ ในขณะที่เหอชิวเชิงกำลังจะพูดต่อ อูเสวียก็วางมือของนางลงบนโต๊ะของอาจารย์ใหญ่ เสียงนั้นมันดังชัดเจน และทำให้สายตาทุกคู่ในห้องหันไปหานาง พวกเขามองไปยังมือเล็กๆบนโต๊ะ และเห็นตั๋วแลกเงินใบเดียวอยู่ใต้มือนั้น นี่พอหรือไม่ อูเสวียถามออกไปอย่างเย็นชา ในขณะนั้นห้องทั้งห้องก็เต็มไปด้วยความเงียบ ดวงตาของอาจารย์ใหญ่เพิ่งมองเห็นตั๋วแลกเงิน ซึ่งเขาไม่สามารถขยับตัวได้เลยแม้แต่น้อย แต่ดวงตาของเขาเป็นประกายสว่างขึ้นเมื่อเห็นมัน ตตตตั๋วแลกเงินหนึ่งใบ ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่กันนะที่เขาได้เห็นตั๋วแลกเงินแบบนี้ ส่วนเหอชิวเชิงที่ได้รับการผลักดันอย่างฉุนเฉียวจากอาจารย์ใหญ่เพื่อไล่เหยียนบุกุยออก ในตอนนี้ใบหน้าของเขาก็กระตุก เขาพยายามที่จะสงบสติอารมณ์ของเขาก่อนที่จะพูดต่อว่า ตตตึกทิศตะวันออกมีค่าธรรมเนียมที่ยังไม่จ่ายมาหลายปีแล้ว อย่าคิดว่าเจ้าจะสามารถระงับสถานการณ์ได้ด้วยเงินไม่กี่ร้อยนะ อีกอย่างลูกศิษย์ของข้าคนนั้นก็มาจากครอบครัวที่ร่ำรวย และครอบครัวของเขาเองก็คงจะไม่คิดมากกับเงินแค่ไม่กี่ร้อยนี้หรอก มันไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่จะขอร้องกันได้ ทว่ายังพูดไม่ทันจบ เสียงของเหอชิวเชิงก็หายไปเหมือนกับมีอะไรติดอยู่ในลำคอของเขา ในตอนนั้นอาจารย์ใหญ่ก็เอื้อมมือของเขาไปทางตั๋วแลกเงิน ในขณะที่เหอชิวเชิงกำลังพูดอยู่ เขาทำการตรวจสอบมันอย่างใกล้ชิด แต่เมื่อเขาเห็นจำนวนที่ระบุในตั๋วแลกเงินแล้ว เขาก็หายใจเข้าลึกๆ เหอชิวเชิงก็แอบมองอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เขาบังคับใบหน้าของตนเองให้ดูเฉยเมย เมื่อดวงตาของเขาเห็นจำนวนในตั๋วแลกเงินแล้ว ก็เบิกกว้างทันที เขาแลดูไม่อยากจะเชื่อ และหัวเข่าของเขาก็เกือบจะทรุดลงกับพื้น ในตั๋วแลกเงินสีขาวเหมือนกับหิมะนั้น ตัวเลขที่น่าตกใจถูกเขียนเอาไว้อย่างชัดเจนว่าหนึ่งแสน มือของอาจารย์ใหญ่ถึงกับสั่นในขณะที่เขาถือตั๋วแลกเงินไว้ในมือ แม้แต่คราวของเขาเองก็พองขึ้นด้วย รายได้ประจำปีของสำนักศึกษาหงเพลิงนั้น เมื่อหักด้วยค่าใช้จ่ายแล้ว มีจำนวนเพียง สามหมื่น ถึง สี่หมื่น ตำลึง แต่ทว่าอูเสียผู้นี้ได้โยนเงินออกมาเป็นแสนโดยไม่สะดุ้งเลยเหรอเนี่ย นั่นคือรายได้สามปีของสำนักศึกษาหงเพลิงในมือของอาจารย์ใหญ่เชียวนะ ไม่น่าแปลกใจเลยที่มือของอาจารย์ใหญ่กำลังสั่นเหมือนกับต้นหลิวในสายลม แม้แต่เหอชิวเชิงเองก็ดูเหมือนว่ากำลังกลืนอุจจาระของตนเองอย่างไร้เสียงพูดใดๆ เหล่าลูกศิษย์ของเขาจากทิศใต้นั้น อาจจะสามารถให้ได้ สองร้อยถึงสามร้อย ตำลึง แต่เจ้าเด็กอันธพาลน้อยคนนี้กลับโยนมันออกมาได้อย่างง่ายดายเป็นแสนเลยเหรอเนี่ย เหอชิวเชิงก็สงสัยว่าสายตาของเขาต้องเล่นกลอะไรอยู่สักอย่างเป็นแน่เลย นั่น นั่นมันตั๋วแลกเงินต้องเป็นของปลอมแน่ๆ เหอชิวเชิงตะโกนออกมาด้วยความไม่อยากจะเชื่อ เป็นไปไม่ได้ที่คนที่ยังเด็กแบบเจ้าจะมีเงินมากขนาดนี้ อูเสียก็ยกคิ้วของนางขึ้น และจ้องมองไปยังเหอชิวเชิง แต่นางก็ไม่ได้ใส่ใจที่จะพูดอะไรกับเขา เมื่ออาจารย์ใหญ่ได้ยินสิ่งที่เหอชิวเชิงพูด เขาก็จ้องมองไปที่ตั๋วแลกเงินทันที พร้อมกับตรวจสอบอย่างรอบคอบถึงชื่อร้านแลกเงินนี้ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ยิ้มกว้าง อืม ตั๋วแลกเงินนี้เป็นของจริง นี่คือตราประทับของร้านแลกเงินวิญญาณดวงจันทร์ มันเป็นของแท้แน่นอน ในเวลานั้น เหอชิวเชิงถึงกับนิ่งงัน ร้านแลกเงินวิญญาณดวงจันทร์เป็นร้านแลกเงินที่ใหญ่ที่สุด และสาขาของพวกเขาก็อยู่ทั่วทั้งแผ่นดิน อีกทั้งตราประทับของพวกเขาก็ถูกตรึงด้วยพลังวิญญาณ ซึ่งไม่สามารถทำซ้ำได้โดยผู้อื่น